โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมเฮียพาเฮงวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROMA เนาะครับเนาะ ก็ใครที่ชอบนะฮะก็ฝากที่จะกดไลค์กด Subscribe ด้วยใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description ไป ทุนหนึ่งพันครับ วันนี้ผมจะขอเปิด bet ไปก่อนที่ bet เจ็ดสิบห้านะครับนะ เอ้า นี่มันหวานเจี๊ยบชัดๆ โอ้โหเราจะเช็คก่อนครับ ขอเช็คสักหน่อยก่อน ว่ามันมาดีแค่ไหน เอา มาดิครับผม มีแจ็คพอตเข้ามาแบบนี้ สบายเฮละฮะ อ่ะ ได้เจ็ด free spin คืออะไรวะน่ะ เอาแจ็คพอตเหรอ สองร้อยแปดสิบบวกอีกเจ็ด free spin ของฟรีว่ะ เอาไว้ก่อนครับผม อ๋อ เป็นเจ็ด free spin ของเกมอื่น อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย เอาเรื่องจัด อย่างนี้ต้องขึ้น bet แล้วครับ จัดไปครับผม แววมาดีขนาดนี้ มีแววดี มีแววอร่อย ต้องจัด ชุดใหญ่แล้ว ไปเลยครับผม bet ร้อยห้าสิบครับ จังหวะนี้ หน้าเกมมันเข้าดีครับ เราก็ไม่ควรพลาดที่จะต้องเพิ่ม bet นะ ถ้าหน้าเกมมันแย่เราก็ ลองลด bet ลงมาดูนะครับนะ เออ แต่ถ้าหน้าเกมมันมาดีๆแบบนี้ครับ ผมว่าการขยับ bet เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะ ลองดูกันได้ ลองดูกันได้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร จัดไปจัดไป เอามาดิครับผม แจ็คพอตซองแดงเข้ารัวๆ เอ้ย ไม่ธรรมดาซะแล้วยืนร้อยห้าสิบไปเลยครับ แจ็คพอตเข้ารัวๆขนาดนี้ ต้องได้แล้วป่ะ ดอกนี้โอ้โหกระจุยกระจายสวยงามตามท้องเรื่อง โคตรเอาว่ะวันนี้ แจ็คพอต อะไรไม่รู้เข้าสองรอบเลย ชัวเข้าไปดิ โอ้โห อันนี้ผมยืนร้อยห้าสิบยาวๆแล้วนะครับนะ อันนั้นแน่ ชัวเข้าไป เออ ไม่อยากจะนึกนะถ้ามงกุฎลงมาจะเป็นยังไงแปดร้อยห้าสิบดอกนี้สวยงาม ยังได้อยู่ เอาองุ่นต้องแถวแรกแล้วป่ะ โอ้โห ไปยังไปต่อได้อีกครับจะหมดจะหมดก็กลับคืนมานะ เออมีโบนงโบนัสอะไรช่วยนะครับนะ ช่วงนี้นะครับ เขาก็มีแจกหลายอย่างเลยนะช่วงใกล้เทศกาลด้วยนะครับใครสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลยเนาะ ลองตามมาตามมาโดนกันดูนะครับผม อย่าได้หวั่น เอ้ย ดับดับแถวแรก โอ้โห ถึงกับนิ่งไปแล้วฮะ ถ้าอย่างนี้เหมือนจะท่าไม่ค่อยดีว่ะ คือดีๆเลยนะถ้าเป็นแบบเนี้ย คือถ้าแย่ก็แย่เลยครับผม นั่นไง จังหวะหน่วงๆอย่างนี้นะถ้าดีๆเลยครับแต่ถ้าแย่คือแย่สุดๆไปเลยนะครับนะ โอ้แต่มันยังคืนเราอยู่มันยื้อว่ะ ยื้อเราแบบนี้ เอา เฮ้ย น่าจะแย่แล้วครับทุกคน <laughs> เฮ้ย คืนมันยื้อว่ะ อย่างนี้มันยื้อ มันยื้ออย่างนี้ มันยื้ออย่างนี้ เอาละ มาลุ้น free spin กัน ลุ้น free spin ไม่ โหยื้อกันนานมากครับเกมนี้ ใส่นัวกันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยอะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่มีแจ็คพอตช่วยนี่คือเราน่าจะจบไปแล้วนะครับนะเออดีครับมีแจ็คพอตมาช่วยแบบนี้นะครับนะ เหมือนเป็นโปรโมชั่นดีๆนะครับนะจากทางเว็บเขานะครับ รีบมาสมัครรีบตามกันมาได้เลยเอาเรียบร้อยครับผมนี่แหละโบนัสของจริง จัดไปชุดใหญ่เปิดกลางไปหนึ่งทีมีโล่ครับผมดาบอยู่ฝั่งขวาใช่ไหม อันนี้มันจะวนซ้ายนะผมเชื่อได้เดี๋ยวดาบจะต้องอยู่กลางอย่างแน่นอนโอ้โห ไม่ได้เรื่องซะแล้ว <laughs> ไม่ได้เรื่องซะแล้ว ไม่ได้เรื่องซะแล้วอย่างนี้ต้องย้ำกลางไปหนึ่งทีดาบคู่เอาเมาส์ปิดตาเอาไว้โดดหลบได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราโยกมาซ้ายได้อีกหนึ่งดาบเมาส์ปิดตาโดดหลบได้อีกอย่างนี้ วนกลับมาขวาได้อีกหนึ่งดาบจิ้มที่จมูกไม่ได้อีกมันเชิงดีเหลือเกินครับผมจับกลางมาอีกหนึ่งที ล็อกขาเอาไว้ยังไม่ได้อีกเอายังไงดีวะเนี่ยย้ำกลางไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยโดนโล่ครับผม ปัดโทเอ้ย แต่รอดครับทุกคน <laughs> รอดเฉย โอ้โห กำไรหนึ่งเท่าแล้วครับ เสียดายจัง ไปครับผมนะ สบายตัวแล้วครับ โอเคใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะตามมาครับรีบมาเลยครับผมนะจังหวะนี้กำลังแจกแบบนัวๆไม่กลัวใครกันเลยทีเดียวเชียวโอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลังคลิปนี้ สวัสดีครับ เฮ้ย ยัง อันแน่ ได้อีกแล้วครับทุกคน <laughs> จะไปอยู่แล้วนะ จะจบคลิปอยู่แล้วครับได้มาอีกเท่าไหร่ อู้โบนัสมารัวๆว่ะอีกสามร้อยแปดสิบแปดบาท <laughs> เอาเรื่องจัดทุกคน เอา นี่ก็ต่อยสักหน่อยแล้วกันเอา โอ้โห โอเคจบจริงๆแล้วล่ะเนาะน่าจะหมดแล้วนะครับ ไปละคามุยเดี๋ยวจะไม่ได้ไปเสีย